ภาพล่าสุด ออยสิริมา แต่งพระเอกได้ลูกชายหล่อเหลา หายหน้าหายตาจากวงการไปนานกว่า 10 ปีแล้วสำหรับออยสิริมา พิรัตนพันธ์นางเอกละครแก้วหน้าม้า ปี 2544 ทางช่อง 7 หลายคนสงสัยว่าเธอหายไปไหนเธอเผยว่าสามีต้องการให้ไปเรียนต่อกับช่วงนั้นงานละคร เริ่มน้อยลงเนื่องจากมีนักแสดงใหม่ เกิดขึ้นเยอะจึงตัดสินใจเรียนต่อปโทที่ธรรมศาสตร์ เรียนภาคปกติจันทร์ศุกร์ ก็เลยทำให้หายจากวงการไปเลย เพราะมุ่งมั่นเรียนอย่างเต็มที่ออยสิริมา สมศกับนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งเคิร์ก โรลลิง มีบุตรชายหนึ่งคนคือน้องคีนผลงานเรื่องแรกกามเทพเล่นกลคู่กับวุฒิอัสดาวุฒิช่อง7สีผลงานสร้างชื่อแก้วกินรี แก้วหน้าม้านาง 12 ทางช่อง7สีปัจจุบันหันมาทำธุรกิจสามีเคิร์กโรลลิงเผยว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเทศ แต่ช่วงที่ต้องออกมาดูแลคุณพ่อก็มีงานติดต่อมาบ้าง แต่ไม่เยอะจนสุดท้าย ก็หายไปแบบเงียบๆช่วงแรกๆที่มาทำกิจการ ต้องปรับตัวเยอะมากเกือบ 3-4 ปีกว่าจะเข้าที่เข้าทางเหนื่อยกว่าการเป็นนักแสดงหลายเท่า แต่พอเราได้เรียนรู้งาน ทั้งหมดก็รู้สึกสนุกและก็วางแผนที่จะใช้ชีวิตได้ดี โดยทางสามีออยสิริมาได้เผยชีวิตครอบครัวว่าตอนนี้เคิร์กมี ครอบครัวแล้วครับคบกับคุณออยมา 14 ปีแล้ว ครับมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อน้อง คีนคีนสรภพโรลลิงกับคุณออย ก่อนจะมาคบหากันเรารู้จักกันแบบพี่น้องมากกว่าช่วงนั้น เขามีปัญหาเรื่องความรักแล้วออกนอกลู่นอกทางทำประชดชีวิต เคิร์กเลยจะโทรไปด่าไปสอนเขาด่าเสร็จก็วางสาย หัวเราะ ออยก็งงว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าเป็นอย่างนี้อยู่นานเหมือนกัน จนคุณออยเริ่มเสพติดความรุนแรงเป็นฝ่ายโทรมาหาให้เคิร์กด่าแทน หัวเราะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ1 ปีแล้วค่อย ตัดสินใจเป็นแฟนกัน จะสนับสนุนให้น้องคีนคีนเข้าวงการหรือเปล่า ออยมองว่าการที่เขาได้เข้าวงการมันเป็น ประสบการณ์ที่ดีให้เขาคนที่ทำงานในวงการจะรู้ดีกว่าประสบการณ์ที่ได้มันแตกต่าง ยังไงอยากให้ลูกได้เหมือนที่ออยได้มากค่ะ